ของติดคอลูกช่วยยังไง เด็กเล็กๆ อายุขวบ2ขวบเป็นวัยชอบหยิบของเข้าปาก โดยเฉพาะสิ่งของเล็กๆ ที่อาจติดคอได้ง่าย เช่น กระดุม ลูกปัด เหรียญบาท ของเล่นชิ้นเล็กๆ ถ้าลูกเผลอหยิบเอาเข้าปาก ติดคอ ให้พ่อแม่รีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นดังนี้ 1. ให้ยืนหรือคุกเข่าด้านหลังลูก 2. สอดมือโอบตัวลูกไว้ แล้ววางมือกดตรงลิ้นปี่โน้มตัวลูกไปข้างหน้า แล้วกระตุกยกขึ้น จนสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมา ปกติถ้าทำท่านี้สิ่งของเล็กๆที่ติดคออยู่มักจะหลุดออกมาได้ สิ่งสำคัญคือเราต้องตั้งสติให้ดี รีบช่วยลูกให้เร็วที่สุดอย่างถูกวิธีด้วยค่ะ ถ้าให้ดีควรเตรียมความพร้อมลูกไว้ก่อน สอนให้เขาไม่หยิบสิ่งของเข้าปาก ใช้นิทานช่วยสอนเด็กๆจะเข้าใจง่ายมากค่ะ เลี้ยงลูกด้วยหนังสือกับ Pass Education เพราะอ่านจึงผ่านได้ทุกสิ่ง